ไม่ทนอีกต่อไปเบิร์ดแฟนแตงโมล่าสุดเข้าแจ้งความเรื่องนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมจากเป็นที่ทราบกันดีว่าเบิร์ดแฟนหนุ่มของนักแสดงสาวแตงโมนิดาได้เปิดขายเสื้อที่แตงโมช่วยกันออกแบบจำนวน หนึ่งพัน ตัว หลังจากเปิดขายเรียกได้ว่านะครับแชทแทบไม่หมดเกลี้ยงคอมเมนต์กันถล่มทลายกันทีเดียวหน้า ไอ จี ของเบิร์ดนะครับแต่งานนี้เจ้าตัวก็เจอปัญหานะครับที่มีมิจฉาชีพปลอมเพจและหลอกขายเสื้อให้กับแฟนๆเป็นจำนวนมากและล่าสุดนะครับ Facebook เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้โพสต์อัปเดตความคืบหน้าที่หนุ่มเบิร์ดได้จัดการกับมิจฉาชีพโดยเผยว่าเมื่อวานเบิร์ดไปแจ้งความพวกเพจปลอมเว็บปลอมที่ขายเสื้อของเบิร์ดแล้วนะเบิร์ดจะขายผ่าน ไอ จี เท่านั้นวงเล็บนะครับอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะแม่พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าอีพิมเมียทนายเดชาเอาละครับงานนี้นะครับมิจฉาชีพคงหนาวหนาวร้อนๆกันเลยทีเดียวนะหลังจากรู้ว่านะครับเบิร์ดเขาเอาจริงหลังจากที่ปล่อยปละละเลยมานานพวกนี้ก็ได้ใจกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง